เอาละครับ มาคุยกันแบบตรงไปตรงมาสักนาทีนะครับ การทำวิจัยคนเดียว ไม่ใช่เรื่องผิดครับ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่งนะ แต่สิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ต่างกันจริงๆ คือเส้นทางที่คุณเลือกเดินนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณงานคนเดียว คุณอาจจะเริ่มจากการอ่านเยอะแยะ เขียนจากสิ่งที่คุณเข้าใจ แก้ไขไปเรื่อย หลังได้ข้อเสนอแนะแต่ละครั้ง แล้วก็เดาว่า เอ๊ะ ฉันมาถูกทางหรือยังนะ ข้อดีคือ คุณได้เรียนรู้เยอะมากเลยครับ แต่ข้อเสียคือ คุณต้องเจอความผิดพลาดเกือบทุกอย่างด้วยตัวเอง คนส่วนใหญ่ไม่ได้ช้า เพราะขี้เกียจหรอกครับ แต่ช้าเพราะต้องอ้อมไปอ้อมมา แก้ไขบทเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก และบอกตามตรงนะครับ มันทำให้หมดกำลังใจไปเรื่อยด้วย ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งบ้างครับ ถ้าคุณมีโครงสร้างหรือคำแนะนำตั้งแต่แรก มันไม่ได้แปลว่าคนอื่นมาทำงานให้คุณนะครับ แต่มันหมายความว่าคุณรู้ว่า Zeigtein Hansfa แต่ละบทควรตอบคำถามอะไร บทความไหนที่ควรอ่าน และคุ้มค่ากับเวลาของคุณ ควรเขียนอะไรก่อนและอะไรที่รอได้ และคำถามอะไรที่อาจารย์มักจะถามเสมอ คุณก็ยังคงคิดเขียนและแก้ไขเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละครับ แต่ความแตกต่างที่สำคัญคืออะไรนั่นเหรอครับ คุณจะไม่หลงทางอีกต่อไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ช่องว่างจริงๆและฟมันในเซ็งเสียงไม่ใช่เรื่องของความสามารถครับ แต่มันคือเรื่องของพลังงานที่คุณใช้ไปต่างหาก เมื่อคุณทำงานคนเดียว พลังงานส่วนใหญ่ของคุณจะหมดไป กับการคิดว่าอะไรต่อไป แต่ถ้ามีโครงสร้างคุณจะใช้พลังงานนั้นไปกับการทำให้งานของคุณดีขึ้นค่ายไม่แจ้งวันไม่นั้นครับ และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เพิ่งจะรู้ตอนใกล้จะจบแล้วครับ การวิจัยไม่ได้วัดวัดว่าคุณทำอะไรคนเดียวได้มากแค่ไหน แต่มันวัดว่าคุณสามารถทำงานของคุณให้สำเร็จลุล่วงไปได้หรือไม่ ต่างหาก บางคนเลือกที่จะเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง บางคนอยากได้คนแนะนำเพื่อปูทางให้ ไม่มีใครผิดครับ แค่เลือกสิ่งที่เหมาะกับเวลา พลังงาน และความคิดของคุณก็พอครับ ดังนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่า ไม่ได้ขาดความพยายาม แต่แค่ขาดภาพรวมที่ชัดเจน บางทีคุณอาจจะไม่ต้องการให้ใครมาทำให้คุณหรอกครับ บางทีคุณแค่ต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อย ในการวางแผนเส้นทางเท่านั้นเอง แค่นั้นแหละครับ